One News ตรงไปตรงมา
ในเรื่องนี้นะครับตำรวจสภ.ศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงกำลังเร่งหาคำตอบอยู่นะครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เยาวชนกลุ่มนี้ลงมือก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมจนทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นติดตามจากรายงานครับ
พยานคนสำคัญในคดีอุกอาจสะเทือนขวัญสังคมที่จังหวัดพัทลุงคือหญิงสาววัย 19 ปีผู้เสียหาย เมื่อเธอหายดีและสามารถให้ปากคำอย่างละเอียดได้ ข้อเท็จจริงที่ถูกเปิดเผยออกมา จะนำมาสู่คำตอบที่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีสาเหตุมาจากอะไร ตามแนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่าก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนภาสกรคงสวัสดิ์และแฟนสาวอยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกัน รวมถึงสาวทอมคนหนึ่งที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานด้วยว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้มากน้อยแค่ไหน ตำรวจมีข้อมูลว่าเดิมทีหญิงสาวผู้เสียหายสนิทสนมกับสาวทอมมากแต่ระยะหลังหันมาคบกับภาสกร ขณะเดียวกันภาสกรเองก็มีความสนิทสนมกับหญิงสาวอีกคน ที่เป็นน้องของหัวโจกคดีนี้ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและดูยุ่งเหยิงเหล่านี้ นำมาสู่ความบาดหมางครั้งสำคัญ ไม่นานภาสกรกับแฟนสาวก็ปลีกตัวออกมา ไม่มีใครคาดคิดว่าโทรศัพท์จากหนึ่งในกลุ่มเยาวชนผู้ต้องหาเมื่อเย็นวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาจะนำมาสู่จุดจบเช่นนี้ มีคำถามจากญาติผู้ตายว่าเหตุใดเยาวชนกลุ่มนี้ถึงได้ลงมืออย่างโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรม มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีเต็มไปด้วยความรุนแรงและความอาฆาตแค้น คำตอบอยู่ที่ 4 ผู้ต้องหาสาวทอมที่ตำรวจกำลังหาพยานหลักฐานและหญิงสาวผู้เสียหาย อีกไม่นานคำตอบทั้งหมดคงได้รับการคลี่คลาย
One News ตรงไปตรงมา